มาแล้วมาครับพี่น้องโอ้มาแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยป้าป้าครับพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับพี่น้องเต็มนึงแล้วครับผมเออแบบนี้ไหมครับผมว่าแล้วผม โอ้หนัก ฮะ มันขนปันแค่นี้บ่จาน ใส่ปลาแค่นี้มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องเอาแล้วอุ้ยอุ้ยเอาปลาโจกครับพี่น้องอุ้ยของแท้ครับนี่ของแท้ครับผมของแท้อู้ใส่โลงามๆเลยครับตัวนี้อู้สองโลไปไปเลยตัวนี้ครับ เอาแล้วครับผมโอ้มันมาครับ ครับวันนี้ก็มาไล่มองครับครับผมอยู่ที่น้ำโขงครับผมพบกับช่องอันนาน่านะครับเด้อฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ มากับเซียนก๊อฟคือเก่าครับผม วันนี้ก็หามาเลาะยิงป่าพร้อมแล้วครับแต่ มาดูมองกันครับมายามมองเพื่อนครับผมว่าจะเป็นยังไงก็ลองติดตามเบิ่งนะครับเนาะ อืม เดี๋ยวขากล้องมานำมาจะไม่เซฟี่มานำครับมือผมสั่นนะเด้อครับอยู่กลางโค้งกันเลยมันอย่างอะไรน้ำมานะครับพี่น้อง โอ้ อย่างน้อยเนาะคนตายแล้วน้ำมาบ่ดอเนาะ <laughs> ข่าวยังคนตายแล้วน้ำมาไหลเครืออยู่เด้อน้ำโขงก็ได้ แต่ย่านครับผม กับมื้อนี้ก็จะมีฝนล่มนะครับฟังเบิ่งข่าวแล้ว ก็พากันย่านอยู่ครับแต่ก็ ยังฟ้าแจ้งยังปากอยู่ ก็เลย ออกมาครับผมมาคือเก่า อันนี้ก็ฝั่งโขงครับผมฝั่งของฝั่งทางสปปลาวนะครับ ทางนั้นก็เป็น ฝั่งไทยครับผม อ่ะติดตามเบิ่งครับชมคลิปเลยครับผม จะเป็นยังไงกันที่มันมั้งครับเออเดี๋ยวผมขัดง่ายก่อน ขากล้องกับไอ้ไอ้เซฟี่กับบ่ได้มามือมือสั่นนะครับวันนี้ อาศัยว่ามันบ่สั่นเพราะมันอยู่น้ำน้ำมัน น้ำเหือมันอยาก ลงแรงลงแรงหน่อยนึงครับ อ๋อครับติดตามเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นยังไงครับสิมานบ่ครับมื้อนี้ มาเมื่อวานเพิ่นก็ได้ หลายตัวอยู่ครับ ครับ โอ้เด็ดฮ้อนฮ้อนครับอยู่บ้านกันได้อยู่บ่ได้หรอกครับมืดปุ๊บเป็นฟ้ารัวๆเลยครับ เป็นฟ้ารัวๆฟ้าก็ได้ ฝนฟ้ากะเบิ่งพายุ เบิ่งพยากรณ์อากาศกัน วันที่สิบหกถึงสิบแปดสิบเก้านะครับว่า ฝนลมสิมาว่า ทางเพิ่นโบ ประกาศออกมาแล้วครับ เตือนภัยทางภาคอีสานนะครับเนาะเข้ามาเป็นอันดับแรกเลยของจังหวัดที่โดนพายุลูกนี้ครับผม อ่าครับลมรีวิวมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาไปมา
<laughs> เหือลำเหือไปแห่งลำบักใหญ่นึงเหือกันเดือบาทนี่ คุณไอ้ผู้นึงเงินกำลังตามหลังมาครับโอ้ครับกำลังปล่อยมองแล้วครับ บ้านเริ่มครับมาแล้วมาครับพี่น้องโอ้มาแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยป้าป้าครับพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับพี่น้องไอ้เตี้ยมนึงนะครับผมเออแบบนี้ไหมครับผมว่าแล้วผมมาแล้วครับมือนี้ไอ้เตี้ยมนึงนะครับผม นี่ครับเซียนเพิ่นกับว่า แม่นแท้นะครับมือนี้โอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง เจ๋วเจ๋วเจ๋วครับพอดีบ่เสียแท้ครับมือนี้ เตรียมนึงนะครับ โอ้ปลาปากคำครับผมปลาตะเพียน มันเซฟนะครับ ปลานี่ปลาธรรมชาติครับปลาโขงมันมันแหละครับยามนี้ เดือนนี้ แซ่บครับโอ้ไซส์ก็ประมาณโอ้ไซส์โลสองเกือบสองโลผมเลยครับนี่เบิ่งนี่ เบิ่งตกง่าดูนะ ง่ายครับปักง่ายเลย อุ้ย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 ดูนะครับฝ่ามือผม ง่ายครับประมาณเกือบสองโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ฮะติดตามอีกครับผม ยังอีกไกลครับ อีกไกลพูดนะครับเห็นไหมครับมันดำๆน้อยๆนะครับ ใช่ละผมก็บ่เห็นกล้อง ฟ้ามันรั่วโพดกล้องกันนะ เห็นไหมครับนั่นแหละครับ ฮะติดตามเพิ่งครับผมมาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับผมติดตามรับชมต่อไปครับผม ว่าสิเป็นยังไงก็ได้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ โอ้มันยังครับอันนั้นคนตายแล้วน้ำมันบ่ เสียวอยู่เลย อ่า มันมันครับมันมันเฮือกันลำบักไงครับ นั่งสามเก้าย่างสามเก้าก็สุดลำเรือแล้วครับ ลมบีบมาแล้วครับผม อ่าติดตามรับชมครับผม ว่าจะเป็นยังไงว่าจะมาไหมครับเนาะ อันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ ปลาปากคำหรือปลาตะเพียนทองนะครับ ปลาน้ำโขงครับแซ่บนะครับ ยามนี้ เอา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  อยากเบิดข่อย ครับ มีบ่ครับ ลุ้นมองไอ้ป้านเพิ่นกำลังปล่อยมองมาครับผม ทีมงานของ อันนั้นนะเห็นว่า เป็นยังไงครับติดตามรับชมครับผมอยากเบิ่งคลิปมากดไลค์กดแชร์หน่อยเลยครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องน้องใหม่หัดค่ายหัดทำครับผม <laughs> ยังมีให้ติดตามหลายครับผมจะรู้เรื่องการทำมองหรือเอ่อการอะไรอยากรู้วิธีอยากกินปลาสดๆก็ คอมเมนต์มาได้เลยครับเด้อ แถวบึงกาฬนี่รับมีมีการรับมีบริการส่งครับผมอยากกินปลาครับเทศกาลสงกรานต์ที่ก็สั่งได้ครับผมปลากำลังถึงมองเลยตอนนี้ อ่ะ ติดตามรับชมครับผม ปลากันช่วงนี้กำลังเซฟเลยครับเนื้อหวานเลยครับ ยามนี้ เพิ่งไปแล้วครับลำนะขึ้นไปแล้วครับ เก็บมงแล้วแล้วครับ โอ้นะครับ ทางบ้านทาง สปป.ลาวเพิ่นก็มีซุ้มเพิ่นคือกันนะครับเนาะ ซุ้มไผซุ้มมันครับอยู่หมู่บ้าน อ่ะ ผมไปครับผม โอ้หนัก ฮะ มันขนปันแค่ใหญ่บ่จาน สงสัยปลาแค่ใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องเอาแล้วอุ้ยอุ้ยเอาปลาโจกครับพี่น้องอุ้ยของแท้ครับนี่ของแท้ครับผมของแท้โอ้ใส่โลงามๆเลยครับตัวนี้โอ้สองโลไปพอดีตัวนี้ครับ เอาแล้วครับผมโอ้มันมันครับผมมันมันสองแต้มแล้วนะครับ เอ้ยไปพี่น้องครับผมมันนี่ปลาตกง่ายครับพี่น้อง ปลาเอิ้นเขาเรียกว่าปลาโจกครับตัวนี้โอ้รสชาติสุดยอดครับปลาชนิดนี้ครับ ปลาน้ำโขงนะครับ กำลังมันเลยครับปลาช่วงนี้ฮะได้ไซส์แล้วครับได้ไซส์แล้วครับ ไซส์ประมาณสองโลเกือบสามโลพอดีครับนี่พี่น้องเลย ติดตามด้วยครับเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ คอมเมนต์มาก็ได้ครับผมอยากรู้อย่างไรก็ได้คอมเมนต์มาเลยครับผมอ่ามันมาครับสองแต้มแล้วนะครับ นี่โอ้พูดครับโอ้ย บักไงครับพี่น้องปื๊ดพูดนะ พูดนะอุ้ยคักคักคักพี่น้องพูดนะ เบิ้งมือผมครับโอ้นี่ก็นี่คือกันนะครับ โอ้ตายตายปลาโจครับผมปลาโจก ของแท้ครับอืมมันมาอีกแล้วบ่มันยังนะพี่น้องพูดนั่นแดงเข่งเข่งติ้งเลยพูดนะ มันแม่นอีกแล้วบ่ปลาแค่ไงบ่พี่น้องเบิ่งด้วยนั่น อืมเบิ่งครับผมลุกขึ้นถ่ายก็คักคักเหมือนครับ มันเป็นอย่างสั้นบัดนี้ เอาลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นมันเป็นยังไงครับผม เป็นยังไงก็ติดตามเบิ่งครับผม อยากเบิ่งคลิปดีๆงามๆก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดแจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมมีช่องน้องใหม่ครับผมอยากเบิ่งปลาน้ำโขงคักเลยก็ได้ครับ อ่ะจำเบิ่งครับจำเบิ่ง มันคือทรงหนักๆมันปลาแค่ใหญ่บ่ครับ ซาวโลเลยผมว่านี่ <laughs> รุ่นนี้คือจ่องขึ้นปานนี้เลยโอ้เอา ตามครับผม โอ้ของแท้ครับปลาโจ้ครับพี่น้อง ไซส์เกือบสองสามโลพอแล้วครับ เออ มันมันครับพี่น้องมันมัน สองแต้มนะครับสองแต้ม โอ้คักคักครับน้องคุณนะ ป๊าดบอกไงครับพี่น้อง โอ้ ใกล้จะหมดแล้วครับ ปมต้นแล้วครับ ฝั่งนั้น สองฝาข้างครับผม อืมมันมาแล้วครับผมมื้อนี้มาแล้วครับสองตัวนะครับ อือ นะครับ เอาตามรับชมครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรอีกต่อไปหามัน มันอีกครับพี่น้อง กินปลากันมาน้ำโขงบ้านแห่เลยครับผม ปลาน้ำโขงหันแห่เพิ่นซาวเพิ่นปล่อยลงประมงครับผม หาจับปลาขายครับผมอยากกินปลาน้ำโขงแป๊บก็ติดต่อมาได้ครับช่วงเทศกาลมันสิก็รับส่งจังหวัดบึงกาฬนี่ รับส่งรับส่งครับผม โอ้ครับตื่นเต้นครับผมคักคักคักครับผม ปลาตัวบักใหญ่นะครับ โอ้ปลาโจกครับพี่น้อง แซ่บครับปลานี่ฮะ ต้องกินกันแซ่บครับ นี่ครับปลาชนิดนี้ฮะน้ำโขงมันจะจ้อยหวานหวานหมดแล้วครับเนื้อหวานหมดแล้ว ฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วโอ้คนไหมพี่น้องเอ้ยมันเป็นป่าครับมันว่า นี่แล้วคนไหมครับปุ่มโกอ้อมันว่าฮะ โอ้ นะครับ ปลางามนะครับนี่ใช้สวยๆนะครับนี่ครับนี่ ติดตามรับชมครับผมยังมีอีกบ่ครับ อาจจะมีลุ้นอยู่ครับยังมีลุ้นอยู่ครับ ไอ้เพื่อนกำลังปล่อยมาครับไอ้ปานพูดแล้วครับ งามป่าโอ้เนื้อ สุดยอดครับหวานจะจ้อยครับต้มยำทำเก่งได้เบิดครับลาบก้อยซอยแซ่ได้เบิด ปลาชนิดนี้ครับผม ใครสนใจก็ ทักแชทหรือ คอมเมนต์มาได้ครับผม จะเบิ่งคลิปงามๆคักๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กด ซับสไครต์ผมเนี่ย หัดใช่หัดทำครับผม จักสิเป็นยังไงนะครับออกมาเป็นยังไงก็ได้ฝากมีอย่างติชมก็แจ้งผมคอมเมนต์มาได้เด้อครับบ่ว่ากันครับผมน้องมือน้องใหม่ นะครับบรรยากาศบรรยากาศริมกลางโขงครับผมอยู่กลางโขงเลยนะครับตอนนี้ <laughs> น้ำลึกครับตอนนี้อยู่นี่ครับ ฮะ กัดเพิ่นก็ ผมก็อยู่น้ำโขงมันก็แต่แต่น้อยครับผมกับบ่ปานใดครับลุงกลัวลุงย่านก็ได้ก็อยู่นำกันน้ำน้ำโขงมาแต่แต่น้อยครับตั้งแต่เกิดเพิ่นละไปว่ายังไง ทางพ่อทางแม่ของเพิ่นทางข้าทางปู่ทางปู่เพิ่นก็พาเฮ็ดพาทำครับผม ก็เลยชินกับการอยู่นำการน้ำโขงไปสิบ่บ่ค่อยย่านปานใดนะครับ ก็เลยแบบ มันเขาว่าคนมาใหม่ก็ธรรมดานะครับผมบ่กล้าลงกับย่านเลยเป็นธรรมดาครับน้ำโขงก็ได้ เอาติดตามรับชมครับผม ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ครับปลาโจกครับปลาโจกไซส์สองโลเกือบสามโลนะครับนี่ ปลาปากตะเพียนทอง งามไซส์งามๆนี่นะครับ ใส่หมดแล้วครับ ใส่สิบเท่านี้แหละครับพี่น้องฮะหมดเที่ยวบอกไปยังครับได้สำนี้ก็โอเคนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ยัง ยังยังดียังดีครับดีกว่าเสียเที่ยวครับผม อ่ะฝากติดตาม ลองล่านะครับเด้อว่าจะเป็นจังไดเพิ่นสิมาอีกบ่หรือบ่มาเพราะว่าฝนลมเกิดเพิ่นเกิดมีข่าวแล้วนะครับ ว่า ย่าน ฝนลมกันโขงกับคลื่นแห้งกันสูงกันครับเกือบบักสองเมตรพุ่นแหละครับเข้ามาแห้งอีหลีก็ได้ เพิ่นบ่กล้าออกมาครับ ย่านคือกันล่ะผู้ใดก็ได้เนาะครับเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อกด Subscribe แจ้งกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
มืดนะได้เท่านี้แหละ
ผู้ใด ผู้ใด มีคอมเมนต์หยังก็ทักอยากถามอยากในนู้นยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อเอาครับสวัสดีมือคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับนี้ครับผมฝากช่องอั๋น น่าน่ะกับทีมงาน เนี่ยนะครับเด้อ สวัสดีครับ